มาทุกคนถึงเวลามื้อเที่ยง วันนี้เป็นเส้นเส้น เส้นเล็กต้มยำทุกคน มื้อเที่ยงมาแล้ว วันนี้สีสันอะดู น่าจะเผ็ดจัด อืม อืม เมนูยามเที่ยง ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกับอากาศร้อนๆ อืม
หรือว่าเป็นกินข้าว เอ๊ะ
แซ่บมาก
สีสันอะไรของเรา
อืม ไม่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ
จะผักกินก็ผัก
วันนี้แถวน้อย อืมอร่อย
อืม คนตลาด แต่ก่อนอยู่บ้านเขาไม่เลี้ยงข้าวมากเลย
อืม เส้น เส้นเหนียวหนึบ อร่อย วันนี้ปรุงจัดจ้าน อืม อืม
อืม นี่นะ
เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินก่อนเด้อทุกคน มาป้อนคำสุดท้าย อ่ะ ขอตัวก่อนเด้อ